ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ ที่โรงเรียนนะคะ มีนัดไปรับหนังสือเรียนแล้วก็ชุดนักเรียนนะคะ ที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรีวิวเลย แล้วก็เราจะมารีวิวตอนที่ใส่ชุดนักเรียนให้ดูด้วย โอเค ตอนนี้เราก็ไปโรงเรียนกันก่อน ตอนนี้เราก็ได้หนังสือมาแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านแล้ว แต่ว่าทุกคนอาจจะงงว่า ทำไมชุดถึงเปลี่ยน เพราะว่ามันเป็นอีกวันหนึ่งค่ะทุกคน ตอนแรกเราจะกะว่าจะรีวิว ชุดวันนั้นเลยที่ไปเอาหนังสือ แต่ว่าตอนกลับก็คือมันวุ่นวายมาก ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนกลับมาให้ดู ก็เลยตัดมาอีกวันหนึ่งเลย ก็เลยไปเปลี่ยนชุดมา โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวจาก ชุดพละกันก่อน เดี๋ยวเราไปเอาชุดพละ นี่ค่ะทุกคนมาชุดพละของโรงเรียนนะคะ เป็นแบบเทาแดง จริงๆชุดพละเราได้มานานแล้วนะ ได้มาก่อนชุดนักเรียน เพราะว่ามันไม่ต้องปักอะไรเลย ก็เลยได้มาวันที่ซื้อเลย แต่ชุดนักเรียนต้องลองงั้นเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูกัน อันนี้คือชุดพละของโรงเรียนค่ะทุกคน ก็จะเป็นสีเทาแดงนะ ส่วนเสื้อนะคะ ไม่ต้องยัดไว้ในกางเกงนะทุกคน เป็นแบบนี้ ส่วนกางเกงก็จะเป็นขอบสีแดงเทา เอ้ย สีเทาแดงนะคะทุกคน เหมือนกันเลยกับเสื้อ ประมาณนี้เลย โอเค ต่อไปนะคะ ทุกคนจะเป็นชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะ จะมีทั้งหมด2แบบนะ จะเป็นแบบเก่ากับแบบใหม่ แบบเก่าก็คือใส่เสื้อไว้ในกระโปรงนะคะทุกคน ส่วนแบบใหม่จะแบบ มันจะเป็นปล่อยอะเขาเรียกว่าฮาวายอะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแบบเก่ากันก่อน ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแบบเก่านะคะ แบบเอาเสื้อยัดไว้ในกระโปรงนะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวจากเสื้อก่อนแล้วกัน อันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อแขนจีบปกติเลย เหมือนโรงเรียนปกติเลยนะอันนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นตาของโรงเรียนนะ ตาสาธิตประสานมิตรนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเลขประจำตัวรหัสนักเรียนนี่เลย แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือเป็นดาวสีเขียว สีนี้ได้มายังไงก็คือได้มาจากกีฬาสีนะคะ ทุกคนเขาจะแบ่งกันคละกันในห้องว่าใครจะได้อยู่สีอะไร ในห้องจะไม่ได้อยู่สีเดียวกันหมดนะทุกคน ส่วนเราได้สีเขียว เป็นแบบ6แฉก ทึบแค่4แฉกนะทุกคน เพราะว่าอยู่แค่ม.4 ถ้าอยู่ม.5 ก็จะทึบ5แฉก ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ นี่เลย โอเคค่ะทุกคน ต่อไปนะคะจะเป็นกระโปรงนะ กระโปรงก็จะเป็นแบบปกติเลยนะทุกคนแบบโรงเรียนทั่วไปเลย แต่ว่าจะเป็นสีดำ แล้วก็ ของเราจะเป็นแบบใส่พอดีหัวเข่าเลย แต่ว่าเราถอยให้ดูไม่ได้ทุกคน นี่ ก็จะถอยได้แค่นี้นะ ประมาณนี้เลย เหมือนของปกติเลยทั่วไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นเข็มขัดค่ะทุกคน ตรงหัวเข็มขัดก็จะเป็นตาของประสานมิตรนะ นี่เลย ก็ไม่มีอะไรเลย ก็แค่เปลี่ยนเป็นตาประสานมิตร โอเคทุกคนต่อไปนะคะเราไปดูแบบใหม่กันดีกว่า แบบใหม่จะใส่สบายกว่าแบบเก่าหน่อย เพราะว่ามันไม่ต้องยัดไว้ในกระโปรงค่ะทุกคน แต่บางคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราชอบแบบใหม่มากกว่า เพราะว่ามันสบาย โอเคไปดูกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบใหม่นะ เขาเรียกว่าเป็นเสื้อฮาวาย เป็นแบบปล่อยทุกอย่าง แขนก็คือแบบจะไม่ต้องจีบแบบอันเก่าแล้ว จะเป็นปล่อยแบบสบายๆเลย ส่วนข้างล่างนะคะ ก็จะแบบไม่ต้องยัดไว้ในกระโปรงแล้ว แบบนี้เลย ก็จะปล่อยออกมาได้เลย ส่วนตัวเรานะคะ คิดว่าแบบนี้น่าจะสบายกว่า เพราะว่ามันไม่ต้องยัดอะทุกคน มันไม่อึดอัด แต่มันแล้วแต่ความชอบนะ ส่วนทุกอย่างที่เสื้อก็จะเหมือนเดิมเลย จะเป็นตาโรงเรียนแล้วก็รหัสนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นดาว เราจะให้ดูดาวใกล้ๆ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าของโรงเรียนนะ เขียนว่าสาธิตประสานมิตรเลย อันนี้ข้างหลังก็จะไม่มีอะไรเลย ข้างหน้าจะเป็นชื่อโรงเรียน นี่ข้างในนะก็จะใส่ได้เยอะมากเลยทุกคน กว้างมาก มีแผ่นรองให้นะทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะขาด ส่วนซิปนะคะ ก็เป็นตาโรงเรียนเลย เห็นเปล่า เห็นไหม นี่เลย จะเป็นตาโรงเรียนทุกอย่างเลยนะทุกคน แล้วก็ไปโรงเรียนแล้วก็จะใช้กระเป๋านี้ไป ส่วนถุงเท้ารองเท้านะคะ ทุกคนก็จะเป็นปกติเลยใส่แบบเหมือนโรงเรียนทั่วๆไปเลยทุกคน รองเท้าก็เป็นรองเท้านักเรียนปกติแล้วก็พละด้วยก็เป็นปกติเลย ส่วนถุงเท้านะคะ หนูจะใส่เป็น ข้อสั้นระดับ2อะทุกคน หนูไม่รู้ว่ามันคือเรียกยังไง แต่ว่าจะขึ้นรูปให้ดู อันนี้จะเป็นแบบข้อสั้น1ข้อสั้น2แล้วก็3 1จะเป็นแบบเห็นตาตุ่มอะทุกคน2จะแบบปิดตาตุ่มขึ้นมา แต่ว่าไม่ใช่ข้อยาว ส่วนอันที่3นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นข้อยาว แต่หนูจะไม่ใส่ข้อยาว จะใส่อันที่2อะทุกคน หนูเรียกว่าข้อสั้นระดับ2อะ ค่ะทุกคน คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เรามารีวิวชุดให้ดู แล้วก็รีวิวการไปรับหนังสือที่โรงเรียนด้วยนะ แต่ว่าก็จะวุ่นวายนิดนึง เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ทำคลิปแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะเพื่อนๆชอบชุดแบบไหนกันก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะคะ อยากให้หนูปรับปรุงอะไรตรงไหนก็สามารถบอกได้เหมือนกันนะ หนูจะเอาไปปรับปรุง ก่อนจบนะคะ หนูฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ หนูจะทำคลิปต่อไปแล้วก็จะปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ส่วนทุกคนอยากให้หนูทำคลิปแบบไหนอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันข้างล่างได้นะ แบบพาไปทัวร์โรงเรียนหรือว่าการเรียนออนไลน์อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ทุกคน บอกมาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ส่วนอยากให้หนูปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้เหมือนกันนะทุกคน หนูจะเอาไปปรับปรุงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมมาดูกันด้วย
I never wrote a love song. I wish that I could write one. But every time I try, they be acting childish. I hope I find the right one. I